สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับเทคนิคและวิธีการที่จะเอามาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่เคยแนะนำเกี่ยวกับดูรหัส Wi-Fi ผ่านมือถือกันไปแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูรหัส Wi-Fi นะครับ จากคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังโน้ตบุ๊กนะครับ โดยในคลิปนี้จะทำผ่าน Windows สิบ นะครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของ เปิดโน้ตบุ๊กกันเข้ามาแล้วนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ก็ให้เข้าไปยังใน ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ โดยให้เราพิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้า Control Panel ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนู Network and Internet กันเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ Network and Internet ครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปเลือกในส่วนของเมนู Network and Sharing Center กันเลยนะครับ ซึ่งเมนูจะอยู่ทางด้านบนสุดเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้า Network and Sharing Center กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตจะสังเกตง่ายๆ ก็คือจะเป็นชื่อ Wi-Fi ที่เรากำลัง เอ่อ connect หรือเชื่อมต่ออยู่นะครับ เมื่อเราเห็นแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้า Wi-Fi Status นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยังในส่วนของเมนู Wireless Property กันได้เลยครับ แล้วเมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ Wireless Property กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือก ไปยังในส่วนของแท็บเมนู Security นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามายังส่วน Security กันแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า จะ password ที่เราเห็นนะครับ ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของ Show Character กันนะครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของ Show Character กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Password ที่มันเคยเป็นจุดๆๆไว้นะครับ แล้วในตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น Password ที่สามารถอ่านได้นะครับ แล้วในสำหรับ คลิปนี้นะครับ คลิปการแนะนำวิธีการดูรหัส Wi-Fi ที่กำลังเชื่อมต่ออยู่ผ่าน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ ก็ จบจบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ